โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher จิราพรกันอีกครั้งค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาวันนี้นะคะ ครั้งที่แล้วเราได้ทำแบบทดสอบกันไป เราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละข้อตอบอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง พืชดูดน้ำทางใด คำตอบก็คือ รากค่ะ ข้อที่สอง หากพืชไม่ได้รับน้ำพืชจะมีลักษณะอย่างไร คำตอบข้อนี้ก็คือขอไข่ลำต้นเหี่ยวเฉาค่ะ เพราะว่าถ้าหากพืชนะคะขาดน้ำเป็นเวลานานๆค่ะ พืชก็จะมีลักษณะลำต้นและใบที่เหี่ยวเฉาค่ะ ข้อที่สามค่ะ แสงมีความสำคัญอย่างไร ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ แสงเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดคือลักษณะของคลอโรฟิลล์ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ คลอโรฟิลล์นะคะ เป็นสารที่มีสีเขียวค่ะ ข้อที่ห้า กระบวนการสังเคราะห์แสงจะได้ผลิตภัณฑ์คืออะไร คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ น้ำตาลกลูโคส กระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารของพืชนะคะ จะได้ผลิตภัณฑ์มาก็คือน้ำตาลกลูโคสและก็ออกซิเจนนั่นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ ออกซิเจนมีความสำคัญต่อพืชอย่างไร คำตอบข้อนี้ก็คือคอควายค่ะ พืชนะคะใช้ออกซิเจนในกระบวนการหายใจค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ แก๊สที่พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงคืออะไร คำตอบข้อนี้ก็คือคอควายคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ข้อที่แปดค่ะ จากภาพเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำอะไร คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินค่ะ ข้อที่เก้า เวลาใดเหมาะกับการรดน้ำต้นไม้ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ หกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาค่ะ ข้อที่สิบ ข้อใดไม่ใช่การดูแลพืช คำตอบก็คือคอควายค่ะ อารีรดน้ำพืชจนท่วมขัง เพราะการที่เรารดน้ำพืชมากจนเกินไปจนน้ำท่วมขังนะคะ อาจจะส่งผลให้รากพืชของเราเน่าได้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ เรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชดอกค่ะ topic วันนี้ของเรานะคะก็คือพืชดอกค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมารู้จักมะม่วงกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมารู้จักพืชดอกกันคร่าวๆกันก่อนค่ะ พืชดอกหรือแองจิโอสเปิร์มนะคะ เป็นกลุ่มของพืชกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มีดอกไม้ใช้ในการสืบพันธุ์ และมีเมล็ดใช้ในการขยายพันธุ์ค่ะ พืชดอกนะคะ หมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ จะมีดอกให้เห็นค่ะ พืชดอกนั้นนะคะ จัดเป็นพืชชั้นสูงค่ะ ที่มีอวัยวะต่างๆ ครบสมบูรณ์นั่นก็คือ ราก ลำต้น ใบ ตา ดอก ผล และเมล็ดค่ะ และเมล็ดนะคะก็จะมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักมะม่วงกันค่ะ มะม่วงนะคะเป็นไม้ยืนต้นค่ะ จัดเป็นพืชดอกนะคะ เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียค่ะ และมะม่วงนะคะยังเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่ปลูกเป็นพืชสวนอีกด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูส่วนประกอบของต้นมะม่วงกันค่ะ ต้นมะม่วงนะคะก็จะมีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ค่ะ ใบ ลำต้น ราก ผล ดอก และดอกมะม่วงนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นช่อดอกค่ะ มะม่วงนะคะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ เราไปดูสายพันธุ์มะม่วงที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง เราไปดูตัวอย่างสายพันธุ์แรกกันเลยค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ เรียกว่ามะม่วงเขียวเสวยค่ะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของนครปฐมนะคะ ผลยาวด้านหลังผลนะคะ มีลักษณะที่โค้งนูนค่ะ ปลายแหลม ผิวเรียบ สีเขียวเข้ม เปลือกหนาเหนียวนะคะ และผลแก่จะมีรสมันค่ะ สายพันธุ์ต่อไปก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่กินผลสุกค่ะ รูปร่างยาวเรียว ผลดิบเนื้อสีขาวนะคะ รสเปรี้ยวจัดค่ะ ส่วนผลสุกนะคะ จะมีสีเหลืองนวลและก็รสหวานค่ะ และสายพันธุ์นี้นะคะ มีชื่อว่ามะม่วงอกร่องทองค่ะ เป็นพันธุ์เก่าแก่นะคะ นิยมกินกับข้าวเหนียวมูน ผลจะค่อนข้างเล็กนะคะ มีร่องเป็นแนวยาวที่ด้านท้อง ผลสุกจะเนื้อละเอียดค่ะ และมีเสี้ยนน้อยค่ะ สายพันธุ์นี้มีชื่อว่ามะม่วงฟ้าลั่นค่ะ ลักษณะของผลนะคะจะเป็นผลกลมค่ะ ท้ายแหลม ลูกขนาดกลาง นิยมกินผลแก่ค่ะ มีรสมัน เมื่อปอกเปลือกนะคะ เนื้อมะม่วงจะปริแตกค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะจะชื่อว่ามะม่วงหนังกลางวันค่ะ ลักษณะของผลนะคะ ผลจะยาวคล้ายงาช้างค่ะ เมื่อแก่จัดนะคะจะมีรสมันอมเปรี้ยวค่ะ แต่ถ้าเมื่อสุกนะคะก็จะมีรสหวานค่ะ สายพันธุ์ต่อไปค่ะ มีชื่อว่ามะม่วงแก้วค่ะ พันธุ์นี้นะคะ นิยมกินดิบค่ะ ผลอ้วนป้อมนะคะ เปลือกเหนียว เมื่อเกือบสุกนะคะ เปลือกจะมีสีอมส้มหรือสีอมแดงค่ะ สายพันธุ์ต่อไปค่ะ ชื่อว่ามะม่วงโชคอนันต์ค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะจะมีรูปร่างยาว ปลายมนนะคะ กลายพันธุ์มาจากมะม่วงป่าค่ะ นิยมนำไปทำมะม่วงดองค่ะ ต่อไปสายพันธุ์นี้นะคะ มีชื่อว่ามะม่วงมหาชนกค่ะ เป็นลูกผสมของมะม่วงพันธุ์หนังกลางวันกับพันธุ์ซันเซ็ตจากประเทศอินเดียค่ะ ลักษณะของผลนะคะ ผลจะยาวรีค่ะ สุกสีเหลืองเข้มนะคะ มีริ้วสีแดง เนื้อจะไม่เละนะคะ มีกลิ่นหอม และก็จะสุกหลังมะม่วงพันธุ์อื่นๆค่ะ นี่ก็เป็นภาพของดอกมะม่วงนะคะ ดอกมะม่วงนะคะจะมีลักษณะเป็นช่อดอกค่ะ มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพลักษณะของเมล็ดมะม่วงนะคะ เมล็ดมะม่วงนะคะมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์ค่ะ ต่อไปเรามาดูภาระงานในวันนี้กันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลงสมุดกันอีกครั้งค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มจากเขียนวันที่ ครั้งที่นะคะ แล้วก็ลับสมอง สาม ข้อค่ะ แล้วก็ topic และสุดท้ายก็คือ find the answer ค่ะ เรามาเริ่มที่ลับสมองกันเลยค่ะ ลับสมองวันนี้นะคะ ให้นักเรียนค่ะ ยกตัวอย่างสายพันธุ์มะม่วงมา สาม สายพันธุ์ค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ เขียนแต่ละสายพันธุ์นะคะ ลงในข้อ หนึ่ง สอง สาม ได้เลยค่ะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดแต่ละข้อกันเลยค่ะ และให้นักเรียนนะคะ เขียนโจทย์พร้อมกับคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง มะม่วงจัดเป็นพืชชนิดใด ข้อที่สอง ส่วนใดที่มะม่วงใช้ในการสืบพันธุ์ ข้อที่สาม เมล็ดมะม่วงมีหน้าที่อะไร ข้อที่สี่ ต้นมะม่วงมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และในวันนี้นะคะ ทีเชอร์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ